สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่เลยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับราคาไม่แพงนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่51ไร่1งานกับอีก87ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราจะได้ด้านหน้านะครับที่ติดถนนนะครับกว้างอยู่ประมาณ200เมตรนะครับถือว่าสวยเลยนะครับแล้วด้าน หน้าที่ดินของเรานะครับ ยังได้บรรยากาศวิวภูเขานะครับเรามองไปตรงช่องนี้เลยนะครับเนี่ยครับถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับวิวภูเขานะครับสวยดูโดดเด่นเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับถนนหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งไปประมาณ300เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น3061นะครับเนี่ยตรงไปนี่เลยนะครับหรือว่าจะไปด้านนี้นะครับ ก็ไปได้เหมือนกันนะครับทางนี้วิ่งไปประมาณ4กิโลนะครับเราจะไปถึงถนนทางหลวงชนบทนะครับเส้น3443นะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดจะพาเด็กๆไปไหว้พระไปทำบุญนะครับที่วัดสระลงเรือนะครับก็อยู่ที่ประมาณ5กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปติดต่อธุระนะครับที่ตัวอำเภอห้วยกระเจานะครับก็อยู่ที่11กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่121กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่122กิโลนะครับของเราเข้าออกได้2ทางนะครับจะเป็นด้านนี้นะครับก็มาได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะมาอีกด้านหนึ่งนะครับในทางนี้นะครับ มาได้เหมือนกันนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับตรงช่วงไม้ปักนะครับ ครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับเราไปถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ220เมตรนะครับ ครับลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับนี่คือด้านหน้านะครับเนี่ยครับที่ผม อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยผมอยู่ตรงประมาณนี้นะครับแต่จุดแรกนะครับก็คือตรงนี้นะครับเนี่ย มาถึงตรงอีกด้านหนึ่งนะครับของแนวเขตของเรานะครับกว้างอยู่ประมาณ220เมตรนะครับนะครับแล้ว ไล่ขึ้นมานะครับ138แล้วก็ขยักนะครับเนี่ยของเราก็คือลักษณะนี้เลยนะครับ FC ทำความเข้าใจ รูปแปลงนะครับ ครับลักษณะ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับจะได้หน้ากว้างนะครับค่อนข้างกว้างนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 150,000นะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับ ที่ดิน51ไร่1งาน87ตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทรนะครับ0989158974นะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับเราอยากจะ ทำ จัดสรรนะครับแบ่งล็อกทำโคกหนองนานะครับแปลงใหญ่ๆนะครับทำเป็นอาณาจักรของเราเลยนะครับเนี่ยเหมาะนะนี่ครับเพราะว่าถนนนี่นะครับอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวก็จะทำเป็นถนน คอนกรีตแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆเส้นนะครับแถวนี้ที่ผมวิ่งมานะครับเขาก็ปรับพื้นที่ทำเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ยเหมือนกับฝั่งตรงข้ามนะครับเนี่ยเขาซื้อแล้วเขาก็ขุดบ่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับ อย่างของเราถ้าเรา ซื้อแล้วนะครับเนี่ยขุดบ่อเก็บน้ำเอาไว้นะครับแล้วเอาดินมาทำโคกปลูกบ้านนะครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ทำเป็นอาณาจักรของเราเลยนะครับ หรือว่าซื้อแล้วยังไม่ทำอะไรนะครับแล้วก็ให้คนเขา เช่าทำนาปลูกอ้อยปลูกมันไปนะครับเก็บค่าเช่านะครับ ราคานี้ถือว่าราคา ฟังได้นะครับที่ดินติดถนนนะครับ เราได้หน้ากว้างสวยนะครับ ครับอธิพาไปดูแนวเขตของเราด้านโน้นนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับเนี่ยของเราก็คือแนวทิวต้นยูคาลิปตัสนี่นะครับครับจากตรงนี้นะครับผมย้อนกลับนะครับย้อนกลับไปนี่เลยครับเมื่อกี้ผมอยู่ด้านโน้นนะครับนี่นะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ครับด้านที่หันหน้ามาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ ครับของเราจะเป็นบรรยากาศคือเป็นวิวทุ่งนานะครับ นะครับของเราอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จากนี้นะครับของเราก็ไล่ไปตาม แนวทิวต้นยูคาเลยนะครับ นี่ครับของเราแปลงนี้นะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับเนี่ยครับถนนก็เพิ่งจะ ทำใหม่ๆเลยนะครับ ซื้อเก็บไว้ให้คนเช่านะครับกับเก็บค่าเช่านะครับ ราคานี้ก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับราคานี้ก็ยังต่อรองได้อีกเช่นกันนะครับ นะครับขุดดินนะครับจากด้านหลังนะครับมาทำโคกปลูกบ้านนะครับแล้วก็มี บ่อเก็บไว้นะครับ เลี้ยงปลาปลูกบัวเก็บน้ำเอาไว้ใช้นะครับหน้าแล้งนะครับได้เลยนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดิน แปลง51ไร่1งาน87ตารางวาด้วยนะครับของเราอยู่ที่ตำบลสระลงเรืออำเภอห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 150,000 นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ